เตอร์
ตายแล้วบ่งามในทำทางงามก็ได้
บัตเตอร์ บักเตอร์ กินมาบวบไหมมึงอะกินบวบเหรอ ดูหำอะหำป่งเลยอะ เตอร์ เตอร์ ตัวยังสร้างแล้วมึงอะ ร้อยกว่าแล้วเนี่ย ไม่ถึงอะไรอะแหมหมูน้อยไงเนี่ย <laughs> มันตัน ดูหำ
ไปแล้วมัน
ดูหำ
เข้าก็หมดไง
หำ
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมล่ะเห็นน้ำยังน้ำเทน้ำน้ำไหน เห็นน้ำยังไหนไหนไหนเด้อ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 มาจอมาจอเนี่ยมาจอเนี่ย มาจอเนี่ย ทำไมลูก หิวน้ำล่ะ จะกินข้าวโพดนี่จะหิวน้ำ
ตัวใหญ่กว่าเจ้าอีก ร้อยโลแล้ว ระดับนี้ไม่ถึงร้อยโลก็ไม่ใช่แล้วหมูป่ามันตัน
เออทำไมเนี่ยเออเออเออ จุกมันก่อนดิ